มาต่อกันที่ฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างนะคะ เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีปล่อยออกไป 1 คน แต่ก่อนที่จะปล่อยออกไปมาดูนี่เด็กที่มีของคนนี้ก่อนดีกว่าค่ะกลายเป็นว่านัดอุ่นเครื่องที่แข่ง
อืม
2 เกมในวันเดียวอ่ะ
ครับ
คนที่จะจับจ้องไปที่ฟอรินเวียตอะไรอย่างงี้เอกิติเก้ใช่ไหมไม่เลยค่ะ กลายเป็นน้องริโอเนี่ยแหละค่ะเอ็นกูโมฮาเนี่ยนะที่หลายๆคนฮือฮามากกับหูประตูที่เกิดขึ้นแล้วก็ลีลาการเล่นนะ
แย่งซีนเลย
ซึ่งล่าสุดเนี่ย ลิเวอร์พูลเตรียมเสนอสัญญาใหม่ ซึ่งอันนี้เท่าที่นาไปอ่านดูนะคะ สัญญาน้องอ่ะมันเป็นสัญญาที่พออายุ 17 ปีจะถูกปรับ
อ๋อเป็นอาชีพ
อยู่แล้ว ใช่ คืออันนี้มันเป็นตอนที่ดิวสอด ไม่ใช่ดิวสอดไส้เขาเรียกดิวตอนที่ดิวเอาน้องมาจาก academy ของที่คอปแฮมของเชลซี คือตอนนั้นน่ะน้องเนื้อหอมมากริโอเนี่ยนะ แต่คือเชลซีเขาประคบประหงมมามาก เพราะว่าเนี่ยเด็กคนนี้เป็นเพชรเม็ดงามมากๆเลย แต่ทีเนี้ยใน academy ของอังกฤษอะค่ะ คือถ้าน้องอายุต่ำกว่า ถ้าจะไม่ผิด 17 ปีมั้ง มันจะมีการคุยสัญญากันแบบ มันไม่ได้มีสัญญา professional เพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีๆ
ครับ
academy อื่นจะเอาตัวไปหรืออะไรมันคุยกันได้ แล้วตอนนั้นน่ะมันมีหลายทีมด้วยที่ยื่นให้ แต่สุดท้ายเป็นลิเวอร์พูลที่เข้าวิน แต่มันก็จะมีเงื่อนไขเรื่องของการปรับสัญญาก็คือเมื่อน้องเซ็นสัญญา
อืม
professional ได้ ตัวสัญญานี้จะถูกปรับ
อืม
ซึ่งเงินเยอะเลยนะ
แน่นอนจากหลักพัน
ไม่ใช่หลักแสนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นหลักหมื่น ซึ่งสำหรับเด็ก academy 17 ปีอ่ะ มันคือมันเยอะ
ก็เยอะ
นะถ้าน่าจะไม่ผิดออกแนวแบบ หลายหมื่นนะ ไม่ใช่หมื่นต้นๆนะ
เหรอ โหคอบบี้เมนูตอน18ยัง8,000อยู่เลยนะ
น่าจำไม่ได้พี่ตั๊กอยู่ปะ <laughs> ถามพี่ตั๊กช่วยเมื่อวานน่าอ่านเจอแต่ว่าเป็นหลักแบบ 4-5 หมื่นอะไรอย่างนี้เลยเหมือนกันนะ
บ้าบอ
เดี๋ยวแป๊บไม่คุณผู้ชมเดี๋ยวหาก่อน
4-5 หมื่นนี่เท่ากันนาโชแล้วโอ้โหนี่
เดี๋ยวหาก่อนแต่เป็นหลักหมื่นอะเป็นหลักแบบให้การันตีว่ามีตังอะ
ไอโดไอเป็นปอเคืองเลยนะ
ว่ามีตังอะ
ดึงกางเกงตั้งนานได้แค่50,000เอ็ดลิโอขึ้นมาจะ 50,000
หรือ 20,000วะ พี่ตั๊กช่วยนี่นะหน่อยเร็วนี่นะ
impossible no no no
ทำรายการ อยู่แต่คือเอางี้แต่เป็นการปรับสัญญาแน่นอนนะคะก็คือทำให้มองว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย ตอนนี้มี2คนก็คือนายโยนี่แล้วก็มีเอ็นกูฮอมาฮาเนี่ยที่น่าจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นเล่นชุดใหญ่
อืม
แต่เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตจะไม่รีบนั่นหมายความว่า
โอ้ 16
ใช่
<laughs> จะรีบทำไมนะ
คือ เด็กวัยแบบเนี้ย มันมี 2อย่างคือ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เกิดเลยกับถ้าเกิดไปเจออะไรนิดนึงอ่ะ
ใช่ ใช่
เช่น ของแมนยูมินิตอนนั้นที่กำลังจะมาเลยแล้วไป ใครนะ
น่าจะไอ้นี่มั่งซีดานอิกเปามั่ง
อะไรอย่างคือเพราะฉะนั้นมันต้องแต่นี่นะวอลิโอเนี่ยแตกต่างจริงๆ
มีหลายตัวมีหลายตัวแมนยูอ่ะ นี่ชอบมือมากเลยอ่ะ
นะ ตอน <laughs> เดิมทีได้หลักพันนะคะ academy แต่เหมือนไอ้ตอนปรับสัญญาเนี่ยจะได้เป็นหลักหมื่นแต่กี่หมื่นนะจำไม่ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยสำหรับลิโอเอ็นกูโมฮานะคะส่วนเมื่อวานนี้มีข่าวมาค่ะว่าทางไลป์ซิกสนใจฮาวิเอเลียตนะคะอันนี้เป็นเดวิดออนสตีนรายงานค่ะว่าทางอาเบไลซิกก็คือติดต่อไปยังลิเวอร์พูลเพื่ออยากทราบความเป็นไปได้ในการที่จะเอาเอเลียตไปเสริมทัพ
ปกติแล้วใช่ อืม ครับ
นะคะก็มันมีข่าวว่าไลป์ซิกเองเนี่ยอาจจะเสียทางด้านของซิโมนไปให้กับเชลซีไง
อืม
นะเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าหาตัวแทนซึ่งเอเลียตเนี่ยลิเวอร์พูลต้องการจะปล่อยอยู่แล้ว ต้องการจะปล่อยอยู่แล้วแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ถูกนะคะถ้านี่น่าจำไม่ผิดไอเลียดอยากจะปล่อยแถวแถวแบบ 40-50 ล้านเลยแถวๆนั้นเลย
โอ้โห
หูคุณมันต้องปล่อยได้ดีระดับเอเลียดคุณเห็นเขายิงไหมแล้วตัวเอเลียดเองอ่ะไม่ได้อยากไปหรอกนึกออกปะ
ทุกครั้งที่ผมเห็นราคาแบบนี้แล้วผมจะสะท้อนใจ ไม่ได้ว่าพวกนี้ไม่เก่งคุณเห็นดิวล่าสุดดิวสเวลลี่ฮอลไหม
<laughs> อืม อ่ะ
เมาไม่เตะบอลเอเวอร์ตันเอาไป 25ล้านปอนด์
เออเออใช่
ซานโชกระพริบตาเลย
ใช่เออนะ
<laughs>
เนี่ยคือ
อะไร
ก็การันตีอ๋อขอโทษปีละ
คืออะไร
ที่บอกว่า50,000กว่าปอนด์อ่ะคือเป็นปีละขออภัย
อ๋อปีละ ก็แสดงว่าสัปดาห์
สัปดาห์หนึ่งก็ยังเป็นหลักไม่ได้เท่าไหร่ละใช่แต่ว่า
2,500 ใช่ไหม
ก็คือการันตีว่าเงินได้เยอะขึ้นอ่ะส่วนเอเลียตนะคะก่อนหน้านี้มีข่าวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เงียบไปแล้วแล้วก็เนี่ยล่าสุดมี
15,000 50,000
ไลป์ซิกที่สนใจนะคะค่าตัวขั้นต่ำลิเวอร์พูลน่าจะอยากได้อยู่ที่40ล้านปอนด์
อืม อืม
นะก็ อยากเก็บน้องไว้แต่รู้ว่าไม่มีที่ให้ลง <laughs> ไม่มีให้ลงนะคะ
อืม